เมื่อมีอาการกระดูกข้อต่อเจ็บปวดจี๊ด มีเสียงลั่น เวลาเคลื่อนไหว อาจเกิดจากร่างกายขาดคอลลาเจน และน้ำในข้อเข่าลดลง บอกก่อนเลยว่าคอลลาเจนถือเป็นสารประกอบที่สำคัญของทุกอวัยวะในร่างกาย แล้วเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างคอลลาเจนก็จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อน้ำในข้อที่ลดลงก็จะทำให้เกิดการเสียดสีโดยตรงของข้อ พอข้อต่อได้รับภาระหนักส่งผลให้กระดูกอ่อนเกิดการสึกหรอ เมื่ออายุมากขึ้น การฟื้นตัวของเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนก็จะลดลง เมื่ออาการเริ่มเรื้อรังจึงเกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย บางคนอายุไม่ถึง 50 ก็เริ่มเสี่ยงแล้ว ข้อเข่าเสื่อมเป็นแล้วรักษาไม่หาย ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงก็มีค่าใช้จ่ายสูง เผลอๆ ต้องผ่าตัดเสียทั้งเงิน และเวลานอนพักฟื้นอีกด้วย แต่จะดีกว่าไหมที่จะเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้ ดูแลฟื้นฟูด้วย drlab คอลลาเจนรูปแบบชงดื่มสูตรพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีการรองรับคุณภาพได้มาตรฐานสูง ส่งตรงจากโรงงาน หลังจากลูกค้าได้ลองทานมากกว่า 3 สัปดาห์ ก็สามารถกลับมาใช้ข้อเข่าได้ปกติ การใช้ชีวิตก็ดีขึ้นตามไปด้วย ย้ำนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มอยู่ อย่าพลาดที่จะเริ่มดูแลตัวเอง ทักแชทสั่งซื้อได้เลยครับ